คำรณพารวยด้วยเกษตร ดิน อินเตอร์
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ตอนท่านทราบหรือไม่ว่านอกจากเราจะใช้แรงงานต่างด้าวทำประมงแล้ว เรายังกินปลาต่างด้าวกันเป็นว่าเล่น สมุทรสาคร
โอ้ อกหนุ่มต่างเก ร่อนเร่ทะเลหาปลา เห็นน้ำจดขอบฟ้าอกต่างเกนี่นาล่องเรือมาตามคลื่นลม ช่างเปล่าเปลี่ยวเกินใคร ด้วยใจไร้คนนิยม
คนหาหา คนทำทำ คนซื้อกินก็ซื้อกิน โดยไม่รู้ที่มาที่ไปว่า ปลาทะเลที่เรากินทุกวันนี้มันมาจากส่วนไหนกันบ้าง วันก่อนเข้าไปที่ห้องเย็นบริษัทรุ่งเจริญผลจำกัดของอำเภอเมืองสมุทรสาคร จึงได้รู้ว่าปลาทูปีที่แล้วหายหน้าหายตาไปจากท้องทะเลไทยจนหมด และปีนี้เพิ่งกลับมาให้จับได้นิดหน่อยเท่านั้น อ้าว แล้วปลาทูที่เรากินเข้าไปทุกวันมันมาจากไหนกันเล่า คำตอบคือเป็นปลาทูนำเข้าจากเพื่อนบ้านทั้งเวียดนาม มาเลเซีย อินเดีย และบางที่ก็มาไกลถึงโอมาน ท่านไม่รู้หรอกว่าปลาทูเนี่ยไม่ใช่ปลาทูไทย แต่นำเข้าจากเวียดนาม เพราะวันนี้ปลาทูไทยหมด
ครับ
อาจจะเป็นเหตุผลคนใดก็ตามแต่ ทีนี้การนำเข้ามาเนี่ยมันยุ่งยากไหม
คือก็มีผู้ที่จะค้าขายเนี่ยพยายามที่จะนำปลาเข้ามาเองเพราะมันสามารถทำต้นทุนได้เองอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้คือถ้าเราเนี่ย ส่งขายเนี่ยราคามันก็จะราคาแพง คือราคาแพงมากเราควบคุมราคาไม่ได้เพราะเป็นราคาที่มาจากเวียดนามมาจากมาเลซึ่งเขากำหนดราคามา ซึ่งบ้านเราเนี่ย มันจะต่อรองอะไรไม่ได้เลยคือต้องตามราคาของทางที่เขาส่งมาต้นทางเขาส่งมา
บอกแล้วไงว่าคนกินมีหน้าที่กิน สั่งน้ำพริกปลาทู จากร้านก็นั่งกินน้ำพริกปลาทูโดยไม่รู้เลยว่าเป็นปลาทูจากชาติใดบ้างหน้าตาเป็นยังไง อันนี้มาจากเวียดนามแต่เขาฟิตมาเรียบร้อย
ใช่ครับฟิตมาเรียบร้อยใช่ครับใส่รถตู้คอนเทนเนอร์มา
ใส่รถมา แล้วเราเอาลงมาแล้วก็ฟิตใส่ห้องเย็นอีกที
ไม่ต้องแล้วครับตัวนี้เป็นปลาฟิตมาเป็นก้อนแล้วคุณคำรณดูสิครับเนี่ยมันเป็นก้อนแล้ว
ก่อนแล้ว
เนี่ยครับมันเป็นก้อนแล้ว
แล้วจากนี้เราไปไหนล่ะ
ก็ส่งออกตามที่ตามห้องเย็นเล็กๆที่เขาจะต้องไปขายตามพวกพ่อค้าแม่ค้าไปขายตามที่แบบว่าไปนึ่งอีกทีหนึ่ง
ส่วนพ่อค้าหน้าที่เขาคือต้องหาปลา ตามที่ลูกค้าต้องการ ฉะนั้นเมื่อปลาบ้านเราไม่มีเขาก็ต้องสั่งปลาเพื่อนบ้านเข้ามา และรู้หมดเลยว่าปลานี้มันเป็นสัญชาติใดบ้าง
แค่ปลาทูไทยหมดก็ปลาทูต่างชาติเข้ามาปลาทูมาเลปลาทูเวียดนาม
ใช่ครับ
หรือแม้แต่บางทีก็เอาปลาจากอินเดีย
ใช่ครับปลาอินเดียส่วนมาก
เป็นก้อน
ใช่ครับ
วาดหัวหมาร้องเป๋งเลย
ใช่
ปลาทูก้อนปลาทูฟิตแล้วนะครับ
เวียดนามทรงมันจะเหมือนบ้านเราเลยครับเนี่ยทรงมันจะเหมือนบ้านเราสั้นๆ
เพื่อนบ้าน
ใครที่ชอบกินปลาซาบะก็สั่งปลาซาบะมากิน และไม่รู้อีกเหมือนกันว่าเป็นปลาซาบะสัญชาติอะไร คำตอบคือเป็นปลาซาบะจากเมืองจีนครับ
แล้วก็นี่ปลาอินเดีย
นี่ปลาอินเดียครับปลาอินเดียเรา เลยกันเจ
ปลาอินเดีย
เลยกันเลย
ของเวียดนามมันจะทรงป้อมสั้นไอ้นี่มันจะเป็นแบบว่า
เวียดนามป้อมสั้นแต่อินเดีย
อินเดียแต่ตอนนี้ความต้องการก็มี
ย้อยตรง
ใช่
ท้องย้อยตรงปลาทูไทยล่ะ
ปลาทูไทยปลาทูไทยไม่มีครับปลาทูไทยหมดแล้ว
บางครั้งการเดินทางของปลามันก็สวนทางกัน จีนขายปลาซาบะให้ไทย ขณะเดียวกันจีนก็ต้องการปลาทะเลอีกหลายชนิดจากบ้านเรา
ส่วนหนึ่งของคนไทยเนี่ยนะครับก็ ผลิตปลาน้ำจืดบ้างหรือหาปลาทะเลที่จีนต้องการบ้างนะครับส่งกลับไปมันจะเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
ปลาไซแดง
ปลาทรายแดง
จ้ะปลาหมูสี
ปลาหมูสี
พวกปลาไหล
ปลาไหล
จ้ะปลาไหลก็ส่งเป็นตัว แล้วก็มีปลาแรด ปลาโซเจียม
นะ
โอเชีย จ้ะก็หลายตัว
ไม่รู้สึกแปลกมาเลยฮะว่าเราก็ซื้อของเขาเขาก็ซื้อของเรามันสลับกันยังไงค้าขายครับจีน รีไหมครับรีไหม
<laughs> ก็ดีค่ะ
ฮะ
เขาว่ากินผักกินปลาช่วยนำพาให้อายุยืน แต่วันนี้ท่านลองดูผัก สุ่มมาจากตลาดมีแต่สารพิษ ขณะที่ปลาในทะเล ทะเลก็เต็มไปด้วยมลภาวะและขยะลอยเป็นแพ ลองตรองกันใหม่ ผักกับปลาทำให้อายุยืนจริงหรือจ๊ะนะ <laughs> จะบอกให้
แต่เมื่อไปวางในท้องตลาดแล้วคนซื้อก็ไม่รู้หรอกถ้าคนขายไม่บอกนี่ทูอินเดียทูเวียดนามคนซื้อซื้อเกลี้ยงเลยเนาะ
โดยรวมจะไม่รู้เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้มันธุรกิจแต่ละตัวคนจะไม่รู้อย่างคนที่ทำจริงอย่างเราเนี่ยทำจะรู้
ครับครับ
ถ้าคุณคำรณมาจับปลาเนี่ยคุณคำรณจะรู้ไง ก็เหมือนถ้าผมทำมะม่วงหิมพานต์ผมจะรู้เกรดมะม่วงหิมพานต์
ครับครับครับ
ใช่ไหม
ดีใจ ดีใจที่สุด ได้มาสมุทรหนอสมุทรสาคร เมื่อมาได้เห็นญาติญาติสุจีทำงานตลอน ดีจังสมุทรสาครนี่คือบ้านเก่าของสาวนาเกลือ โอ้ สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่วันนี้เราใช้ทรัพยากรประมงแรงงานต่างด้าวกินปลาต่างด้าวนำเข้าเกือบทั้งสิ้นไง I will tell you
เราเรียกคนนี้ว่าแขกหน้าตาเหมือนแขกนะครับดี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  มาดูเวียดนามก็สินเจ้าสินเจ้า
ใช่ครับ จะสั้นป้อม
นี่สั้นป้อมนะครับเห็นไหม
คล้ายปลาทูไทยบ้านเราความต้องการก็จะมากเพราะว่าคืออ้วนสั้นความต้องการบ้านเราจะชอบกินปลามาเลยเพราะว่ามันใกล้เคียงกับบ้านเรา
ครับ ครับ วันนี้เราเล่นของนอกกันนะครับของในหมด <laughs> ของไทยกินหมกเลี้ยวก็ไปกินปลาเพื่องบ้าง กินก็แบบอาเซียนอ้าวหันมากินทางซ้ายกินทางซ้าย เอาไปกินทางขวา <laughs> เสร็จแล้วกินกันเกลี้ยงเลย600 ล้านกว่าคนนะ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณ หว่างหวังศรีพรดกส พารวยด้วยเกษตรต่างด้าวที่เราต้องเร่งบริหารจัดการให้ดีมิฉะนั้นไทยจะหดหมดเหลือแต่ต่างด้าวสมุทรสาครปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
สวนสาธารณะแห่งหนึ่งของจังหวัดในภาคอีสานตอนกลางสวยไปด้วยแหล่งน้ำ ต้นไม้ ที่ให้อากาศ แล้วก็บรรยากาศที่สดชื่นแต่ ดูชาวบ้านใช้บริการผิดประเภทมาเที่ยวแล้วก็เอาขยะทิ้งไว้เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ไม่สมกับสวนที่สร้างด้วยเงินแสนเงินล้านเลยพ่อเจ้าประคุณเอ่ย
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ
ต่างด้าวทำมั้ง
อย่าทำ อยากรวยก็อย่ารวยทางลัด ไปเที่ยวงัดเขามาเจอก็ต้องจำอยากได้เงินก็ต้องทำงานอย่า